ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับตาพงษ์ลงแดงนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาแก้การลงแดงด้วยการชม พระปิดตานะครับ หลวงปู่โต๊ะ นะครับ รุ่นนี้จะสร้าง ที่วัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นพระปิดตานะครับ รุ่นปลดหนี้นะครับ 99 นะครับ รับรองจาก คุณป๋องนะครับ ป๋องสุพรรณครับACI นะครับ รับรองนะครับว่าเป็นพระแท้นะครับ วันนี้ผมก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันนะครับ ว่า พระ ปิดตาปลดหนี้รุ่น 99 นะครับ จากวัดถ้ำสิงโตทองจะมีความสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมด้วยกันครับ นี่ครับคือ พระปิดตาปลดหนี้ 99 นะครับ จากวัดถ้ำสิงโตทองนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมได้มาใน คือหน้ากากเงินนะครับ มีตะกรุดทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตะกรุดสองข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาพระออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็เราจะมาดูความสวยงามนะครับ ความสวยงามของ พระรุ่นนี้นะครับ พระรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หน้ากากเงินนะครับ พระองค์นี้หรือพิมพ์นี้นะครับ ไม่มีในใบรายการนะครับ ผมก็พยายามหาอยู่นะฮะ ไม่มีในใบรายการนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกด ติดตามกันด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe หรือกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดแชร์นะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชม คลิปวิดีโอครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะนะครับ จะฝังตะกรุดข้างนะครับ ทั้งสองข้าง นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยทราบรายละเอียดเท่าไหร่ว่า ข้อมูลของพระ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับ นี่ครับ number นะครับ เขาจะ ปั๊มว่า ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ฮะ เขาจะปั๊มนะฮะ NP10 นะครับ NP10 นะครับ NP10 นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณวิทย์ นะครับ คุณวิทย์นะครับ พญาสุเรนนะครับ ที่สร้างสรรค์นะครับ พระดีๆสวยงามให้กับ ผู้ที่ชอบใน พระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะนะครับ นะครับผมจะให้เพื่อนๆดูด้านหลังแล้วนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆนะครับ นี่ครับ เป็นรูปเหมือนครับ รูปหล่อนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่ารูปหล่อหรือเปล่าไม่ทราบครับ นั่งพานนะครับ สีทองครับ สวยงามครับ ประดับด้วย ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าอะไร ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทราบก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ลักษณะเหมือนพลอยครับพลอยมีทั้งหมด 9 นะครับ 9 เม็ดนะครับ 9 เม็ดนะครับ นะครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผมก็เขาเรียกว่าเป็นกล่องลุ้นครับ เป็นกล่องลุ้น อันนี้ผมก็โชคดีครับที่ ได้ องค์นี้มานะครับ ก็ต้องยกเครดิตให้ครับกับคุณวิทย์ พญาสุเรนนะครับ ที่สร้างสรรค์พระสวยงาม ให้พวกเราได้เก็บไว้เช่าบูชานะครับนี่ครับมีตะกรุดนะครับ3 ดอกนะครับ สวยงามครับ สวยงามนะครับ สวยงามครับ ผมดีใจมากเลยครับ ที่ผมได้องค์นี้มานะครับ ผมไม่ทราบว่าองค์นี้สร้างทั้งหมดกี่องค์นะครับ มีบางท่านนะครับ บอกว่า 9 องค์ แต่ผมได้โค้ดเลขโค้ดมาเลข 10 นะครับ NP10 นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะฮะ NP10 ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ มาบอกได้นะครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ พระองค์นี้ นะครับ ให้ดูด้านหลังอีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ครับ ดูคลิปนี้จนจบก็ขอให้ทุกท่านครับ จงหมด หนี้หมดสินนะครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุข ครับ สาธุด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปเข้ากรอบอีกทีนึงนะครับ มีเพื่อนๆถามมาแล้วครับทักมาแล้วว่า ขอชมราคานะครับ องค์นี้นะครับอย่างน้อยก็ มีขั้นต่ำนะครับ ร่วมหมื่นนะครับร่วมหมื่นเนาะถ้าประมูลกันนี่ก็จะได้หลาย ตังค์อยู่นะครับ เก็บไว้อีกหน่อยครับมูลค่าก็จะ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถึงเวลานั้นก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันครับอาจจะแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับ คลิปนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงนี้กับ หลวงปู่โต๊ะหน้ากากเงินนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนานะครับขอให้หมดหนี้หมดสินด้วยนะครับสาธุนะครับ สวัสดีครับ